รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของ Auto Like ที วี แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถค่ะ รายการยานยนต์สำหรับคนนำสมัยนะคะซึ่งพบเจอกับน้องแอมเช่นเคย ทุกค่ำคืนวันเสาร์ช่วงเวลาดีๆแบบนี้ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะเรายังคงอยู่กันที่เดิมค่ะ กับร้านนะคะ Loft to Bar Music and Restaurant นั่นเองค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บนนะคะถนนสิรินธรสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบรรยากาศแบบชิลๆสไตล์วินเทจนะคะอาหารอร่อยต้องห้ามพลาดกับร้านนี้เลยค่ะ เอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวน้องแอมจะทิ้งช่องทางการติดต่อ และก็ถ้าใครนะคะสนใจอยากสำรองที่นั่งก็ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้รายการ Auto Like ที วี น้องแอมมีเรื่องราวมาอัปเดตเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เริ่มต้นในช่วงแรกค่ะกับ Auto Life Society นะคะซึ่งวันนี้พี่นกและพี่ใจแอนจะมาพูดคุยกันถึงความสำเร็จของค่ายตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดค่ะ ที่ล่าสุดนะคะได้มีการเปิดตลาด เอ อี ซี บุกเข้าสู่ประเทศกัมพูชาและประเทศลาวค่ะ และในช่วงของ Auto Life Gossip วันนี้พี่จูนนะคะสาวสวยของเราก็จะเมาท์มอยนะคะถึง สาม ทหารเสือสาวทีม พี อาร์ จากค่าย Mazda ไม่รู้ว่า สาม ทหารเสือสาวจะมีใครบ้างไปชมเลยค่ะ ในช่วงของ Auto Life Event วันนี้นะคะ คุณผู้ชมจะได้พบกับกิจกรรมที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ค่ะ รวมไปถึงนะคะการแข่งขันกอล์ฟรายการ Isuzu Thailand Master สองพันสิบหก กับสนามที่ สาม นะคะที่ Mountain Creek Golf Resort and Residence จังหวัดนครราชสีมาค่ะในช่วงของ Auto Life Knowledge วันนี้นะคะ น้องแอมจะพาคุณผู้ชมไปดูกันค่ะว่าตัวเลข สี่ ตัวนะคะที่อยู่ที่แก้มยางรถยนต์ของคุณบอกอะไรได้บ้างค่ะ และมาพบนะคะกับเทคโนโลยีใหม่ๆที่น่าสนใจของค่ายนิสสันในซีรีส์ Innovation That Excite by Nissan เช่นเคยค่ะ และในช่วงของ Auto Life on Tour วันนี้นะคะ พี่นกจะพาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เดินทางด้วยรถ Mitsubishi ไปท่องเที่ยวที่จังหวัดฉะเชิงเทราบรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราติดตามได้ในช่วงหน้า เพราะว่าในตอนนี้เราไปพบกับผู้สนับสนุนใจดีของทางรายการสักครู่เดียวค่ะ
Auto Life Society สนับสนุนโดย รุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ทั้งแรงทั้งประหยัด Mazda สาม Sky Active Nissan เอ็น พี สามร้อย Navara แกร่งเกินคาดฉลาดเกินใคร
สวัสดีครับคุณผู้ชม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวีรพงศ์
ครับ สวัสดีครับคุณศักดิ์ณรงค์ครับ
ครับ เรามาพูดกันถึงเรื่องราวของเอ่อผู้นำในตลาดเอ่อรถปิกอัพรถเพื่อการพาณิชย์ในประเทศไทยดีกว่าครับ
เรื่อง ครับ
เอ่อตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดใช่ไหมครับเอ่อผู้ทำตลาดรถอีซูซุในประเทศไทยมาเป็นระยะเวลาถึงปีนี้ห้าสิบเก้า
ครับผม
ปีแล้วจะครบรอบหกสิบ ปีในปีหน้า
ครับผม
ครับผมก็ถือว่าเขาทำตลาดในประเทศไทยได้จนขึ้นติดอันดับเอ่ออันดับหนึ่งของรถปิกอัพในเมืองไทยเลย
ครับ
ด้วย Market Share นะครับอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับผม
ครับ ครับผม
ซึ่งโดยที่ไม่มีรถรถเก๋งจนล่าสุดเนี่ยทางทาง Isuzu Motor ที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้ให้สิทธิ์ในการดูแลตลาดอาเซียนทั้งหมดนะครับโดย
ครับ
Isuzu ก็เข้าไปเปิดตลาดอาเซียนที่ประเทศแรกก็คือประเทศกัมพูชาก่อนนะครับ
กัมพูชาแล้วก็ลาว
ครับผมโดยกัมพูชาเนี่ยต้องบอกว่าตลาดของเขาเป็นตลาดที่สดใหม่ของรถยนต์ใหม่เลยเนื่องจากว่าทาง Isuzu มองว่าตลาดของกัมพูชาเป็นจะเป็นรถที่นำเข้าจากต่างประเทศ
ครับ
รถมือสอง
ครับจริงๆแล้วในส่วนของตลาดทั้งกัมพูชาแล้วก็ลาวเองเนี่ยนะครับทางโตโยต้าเองเนี่ยเข้าไปตั้งนานแล้วนะครับเข้าไปตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่ได้เข้าไปโดยโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะครับระยะหลังถึงจะเป็นโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยเนี่ยเข้าไปตั้ง
อ่า
dealer
ครับการเข้าไปเปิดตลาดของทั้งกัมพูชาแล้วก็ลาวในครั้งนี้เนี่ย
ครับ
คือไม่ได้เข้าไปแบบไปตั้ง dealer ข้างอะไรอย่างเดียวคือเข้าไปตั้งบริษัทสาขาเลยคือบริษัทของตรีเพชรอีซูซุเซล
ครับ ครับ
ในประจำประเทศกัมพูชาประจำประเทศลาวเลยโดยอีซูซุ
ครับ
target ไว้ว่าในระยะภายในห้าปีนะครับห้าปีเนี่ยเขาจะครอง Market Share อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งสองประเทศอะ
ครับ ครับผม
ทั้งสองประเทศซึ่งซึ่งเรายังไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้เนี่ยอีซูซุจะเข้าไปที่ประเทศอื่นๆหรือเปล่า ซี แอล เอ็ม วี เอ่ออีกสองประเทศหรือเปล่านะครับแต่อีซูซุมองว่าสองประเทศนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันแตกต่างกันด้วยอะไรทางกัมพูชาเนี่ยรถใหม่ยังไม่เยอะนะนะครับดังนั้นการที่เข้าไปก็คือเข้าไป
ครับ ครับ ครับ
บอกทางคนกัมพูชาบอกว่าประเทศกัมพูชาเนี่ย สามารถซื้อรถใหม่ได้ในราคาในราคาที่เหมาะสมในราคาที่ คู่ควรนะครับแล้วก็ถนนกัมพูชาควรจะใช้รถปิกอัพขณะที่ประเทศลาวประเทศลาวเนี่ยมี
ครับ
รถใหม่อยู่แล้ว
ครับ
มีตลาดรถใหม่อยู่แล้ว แต่อีซูซุมองว่าที่ผ่านมามีโชว์รูมอีซูซุอยู่สี่ สี่โชว์รูมนะครับสองโชว์รูมอยู่ที่เวียงจันทร์อีกสองโชว์รูมอยู่ที่ปากเซเนี่ยยังต้องรับการพัฒนาก็เข้าไปปรับปรุงเหมือนเปลี่ยนให้มันดีขึ้น
ครับ ครับ ครับ
นะครับที่สำคัญจะเปิดไฟแนนซ์รองรับเลยดีตรงไหนตรงเรื่องนี้
ครับ ก็ก็ดีตรงที่ว่าถ้าเกิดเอ่อทั้งกัมพูชาเองหรือลาวเองเนี่ยนะครับถ้าเกิดสถาบันการเงินในประเทศเขาเนี่ยไม่รองรับสำหรับประชาชนเขาที่จะมาออกรถมามาปล่อยสินเชื่อนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนดีที่ทำให้พอมีการปล่อยสินเชื่อการออกรถก็ง่ายขึ้นแต่ว่า
ครับ อ่าฮะ ครับ
ในส่วนตรงนี้ ตรีเพชรเองก็ต้องรับผิดชอบเองดูแลตัวเองนะครับ
อ่าฮะ ใช่ครับ ครับก็ต้องถือว่าทั้งสองประเทศนี้เป็นประเทศที่มีศักยภาพในเรื่องของ จี ดี พี ที่กำลังจะเติบโตนะครับแล้วก็
ครับ
หวังว่าอีซูซุ จะมุ่งมั่นซึ่งจะบอกหวังว่าไม่ได้นะเขาให้พลังเต็มอยู่แล้วนะครับกับทั้งสองประเทศทั้งลาวทั้งกัมพูชานะครับกับยอดขายที่
ครับ
target ไว้ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Market Share นะครับหวังว่าจะถึงในเร็ววันนะครับแล้วก็เร็วๆนี้ เราคงได้มีโอกาสไปเยือนนะ
ครับผม
ครับผมโอเคครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ไปฟังน้องจูนสำหรับ Auto Like Gossip ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ หากพูดถึง สาม ทหารเสือของค่าย Mazda นะคะ เชื่อว่าทุกคนจะต้องนึกถึง Dream Team อย่างเฮียที เพิ่มพงพันธ์ผอฝ่ายการตลาด เฮียไทยอุทัยเรืองศักดิ์ผอฝ่าย พี อาร์ และเฮียวีพรหมนิพิษจิระวัฒนานนท์ผอฝ่าย Digital Marketing ใช่ไหมแล้วเจ้าคะ แต่ไม่หมดแค่นั้นนะสิเจ้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าค่ายนี้นะคะเขาก็ขยันปั้นเป็นทีมซะจริงเชียว แหมจูนนะคะกำลังพูดถึง สาม ทหารเสือสาวทีม พี อาร์ หรือฮกลกซิ่วของค่าย Mazda นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจซาร่าชนชนกประสานทรัพย์นะคะ ที่ย้ายมาจากฝ่ายขาย เจแคนดี้เดือนระดาบัวทรัพย์ที่โยกมาจากฝ่ายการตลาดค่ะ รวมถึงเจคิตตี้นาริสาโกสกุล อดีต พี อาร์ ค่ายมอเตอร์ไซค์บางนาตราดค่ะ แต่เมื่อมารวมตัวกันทั้ง สาม สาวนะคะ ต่างทำงานกันชนิดที่ว่าเกินดีกรีค่ะ เล่นเอาเฮียไทยนะคะ ถึงกับเอ่ยปากว่าเบาแรงเบาใจไปเยอะเลยละค่ะ ส่วนดัชนีวัดประสิทธิภาพของ สาม สาว พี อาร์ น่ะเหรอคะ จนว่าต้องไปดูอีกทีที่เฮียไทยแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าหลังๆนี้นะคะ เห็นว่าเฮียไทยนั้นแกจะมีเวลาสังสรรค์ตีกอล์ฟกับพี่น้องสื่อมวลชนเหมือนเดิมแล้วล่ะเจ้าค่ะ
เห็นไหมเห็นว่าหลังๆงานคุณอุทัยน้อยลง
ครับ ครับ
ก็มีขุนพล
ผู้ช่วยถึงสามคน
ใช่ครับ
ครับ
อ่าก็ขอให้งานน้อยลงแล้วก็สุขภาพแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็สามสาวแข็งแกร่งขึ้นมามากกว่านี้เยอะๆนะครับ
ครับ
อ่าครับคุณผู้ชมครับขอบคุณน้องจูนสำหรับ Auto Like Gossip แล้วก็พบกับผมพร้อมกับคุณวีรพงศ์ในช่วง Auto Like Society ได้อีกครั้งในสัปดาห์หน้าครับ
Autolike Event
เข้าสู่การแข่งขันกอล์ฟทัวร์นาเมนต์สมัครเล่นรายการ Isuzu Thailand Master สองพันสิบหก สนามที่ สาม ณ สนาม Mountain Creek Golf Resort and Residence จังหวัดนครราชสีมา เพื่อหานักกอล์ฟฝีมือดีในรอบคัดเลือกเข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศ ชิงรางวัลแพ็กเกจเล่นกอล์ฟณสนามจูเมล่าเมืองดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มูลค่ากว่า แปดหมื่น บาท พร้อมกับรางวัลอื่นๆอีกมากมายครับ โดยการแข่งขันสนามนี้ได้รับเกียรติจากคุณวิชัยสินอนันต์พัฒน์กรรมการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด เป็นประธานเปิดการแข่งขันและต้อนรับเหล่านักกอล์ฟที่มาร่วมชิงชัย โดยมีรางวัลโฮอินวันในสนามรอบต่างๆ มากถึง สี่ รางวัลได้แก่ Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power หนึ่ง รางวัล ชุดไม้กอล์ฟ Mizuno พร้อมถุงกอล์ฟ หนึ่ง รางวัล และ Apple Watch Sport อีก สอง รางวัล และไฮไลท์ของสนามนี้ปรากฏว่าคุณอรุณชัยแดงใหม่ นักกอล์ฟมือซิงเกิลจากเมืองย่าโม สามารถทำสกอร์ได้ สาม โอเวอร์พาร์ เจ็ดสิบห้า คะแนน Stableford สามสิบแปด แต้ม คว้าถ้วยรางวัลใหญ่ Overall Low Gross นำนักกอล์ฟอีก สาม ไฟล์ เก้า ท่าน เข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศ ที่สนามสยามคันทรีคลับโอคอร์สที่จังหวัดชลบุรีต่อไป สำหรับผลการแข่งขัน Isuzu Thailand Master สนามที่ สาม มีรายละเอียดดังนี้ พบกับผลและบรรยากาศการแข่งขันกอล์ฟรายการ Isuzu Thailand Master สองพันสิบหก รอบคัดเลือกอีก สาม สนาม ซึ่งรายการ Auto Like ที วี ไม่พลาดที่จะนำเสนออย่างแน่นอนครับ Ford ประเทศไทยจัดกิจกรรมการทดสอบ Ford Focus ใหม่ให้กับสื่อมวลชน ณ สนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับแพลนเทชั่น พัทยา โดยในช่วงเช้าเป็นการบรรยายข้อมูลผลิตภัณฑ์ และรายละเอียดของเส้นทางการทดสอบ ก่อนที่จะให้สื่อมวลชนเดินทางสู่สนามพีระเซอร์กิตพัทยา เพื่อทดสอบสมรรถนะรถยนต์ในสนามแข่ง รวมถึงทดสอบระบบช่วยจอดอัจฉริยะแบบเทียบข้างและถอยเข้าซอง ระบบช่วยเบรกที่ความเร็วต่ำ และทดสอบระบบสั่งงานด้วยเสียง Sync สาม ที่พัฒนาฟังก์ชันเพิ่มขึ้นอีกเพียบเลยล่ะครับ หลังจากกิจกรรมในสนามแข่งเรียบร้อยแล้ว Ford ก็ได้พาสื่อมวลชนขับขี่บนถนนแบบ on-road รวมระยะทาง เก้าสิบห้า กิโลเมตร เพื่อให้ได้สัมผัสกับสมรรถนะอย่างเต็มที่ของเครื่องยนต์ EcoBoost Turbo หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ก่อนที่จะเดินทางกลับสู่สยามคันทรีคลับวอเตอร์ไซด์เพื่อร่วมพูดคุยถึง Ford Focus ใหม่คันนี้นะครับ
Autolife Knowledge
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านจะสังเกตเห็นตัวเลขบนแก้มยางรถยนต์ที่มี สี่ หลัก และสงสัยว่าคืออะไร บอกได้เลยครับว่านั่นคือตัวเลขบอกข้อมูลการผลิต โดยเลข สอง ตัวหน้าหมายถึงสัปดาห์ที่ผลิต ขณะที่เลข สอง ตัวหลังหมายถึงปีที่ผลิต ยกตัวอย่างว่าถ้าระบุ สามแปดหนึ่งสาม หมายถึงยางเส้นนั้นผลิตขึ้นในสัปดาห์ที่ สามสิบแปด ของปี สองพันสิบสาม เป็นต้น หรือประมาณเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั่นเองครับ แล้วปีที่ผลิตบอกอะไรได้บ้าง แน่นอนครับว่าไม่มีใครอยากได้ยางอายุมากเก่าเก็บ เพราะห่วงว่าจะเสื่อมสภาพ แต่จริงๆแล้ว หากว่ายางใหม่แต่มีอายุหลายๆปี แต่ได้รับการเก็บรักษาในพื้นที่ร่ม ไม่ตากแดดนานๆแล้ว ยางชุดนั้นเส้นนั้นก็จะสามารถเก็บและนำมาใช้ได้โดยไม่มีปัญหาแม้แต่น้อยครับ ขณะเดียวกันแม้ว่าจะเป็นยางผลิตใหม่ๆ ไม่นานนัก แต่เจอสารเคมีหรือว่าโดนแดดหรือความร้อน ยางชุดนั้นก็อาจจะเสื่อมสภาพหรือแข็งตัว จนมีผลต่อการเกาะถนนได้ ดังนั้นก่อนที่จะเลือกยางชุดใดมาเปลี่ยนในรถยนต์ของคุณ นอกจากดูสัปดาห์และปีที่ผลิตแล้ว ต้องดูที่สภาพของยางด้วยนะครับ เรามาว่ากันถึงการขยายวันเปิดโชว์รูมและศูนย์บริการของบริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด เป็นเวลา เจ็ด วัน ภายใต้สโลแกน สะดวกสบายกับศูนย์บริการเปิด เจ็ด วัน โดยได้เริ่มเปิดให้บริการแล้วถึง สี่สิบ แห่ง ครอบคลุมในเขตกรุงเทพปริมณฑลและหัวเมืองใหญ่ครับ การขยายวันให้บริการในครั้งนี้ อยู่ภายใต้นโยบายเชิงรุก เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับแบรนด์นิสสันในประเทศไทย โดยช่วงแรกเริ่มต้นที่ สี่สิบ แห่ง ครอบคลุมในเขตกรุงเทพและปริมณฑล รวมถึงหัวเมืองหลักๆ อาทิ เชียงใหม่ นครราชสีมา อุบลราชธานี ขอนแก่น ชลบุรี และตั้งเป้าที่จะทยอยขยายเพิ่ม ให้ได้รวมกว่า เจ็ดสิบ แห่ง ภายในสิ้นปีงบประมาณ สองพันสิบเจ็ด นี้ครับ ปัจจุบันนิสสันมีโชว์รูมและศูนย์บริการครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด รวมแล้วกว่า สองร้อยสิบ แห่งทั่วประเทศ และศูนย์ซ่อมสีและตัวถังที่กระจายอยู่อีก แปดสิบแปด แห่งทั่วประเทศ ซึ่งลูกค้ารถยนต์นิสสันสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center หมายเลข ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ
กลับพบกับน้องแอมอีกครั้งนะคะ มาปิดท้ายในช่วงของ Auto Like on Tour ค่ะ ซึ่งวันนี้พี่นกของเรานะคะจะเดินทางด้วย Mitsubishi เพื่อไปท่องเที่ยวที่จังหวัดฉะเชิงเทราเราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
Autolife on Tour
Autolife on Tour วันนี้นะครับผมเดินทางด้วยรถ Eco Car จากค่าย Mitsubishi ครับซึ่งมีด้วยกัน สอง รุ่นครับ นั่นคือ Mitsubishi Mirage ครับซึ่งเป็น Eco Car แบบ Hatchback ห้า ประตูนะครับแล้วก็ Mitsubishi Attrage ครับเป็น Eco Car แบบซีดาน สี่ ประตูครับทั้งสองรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นรถ Eco Car ที่ได้รับความนิยมสูงมากนะครับตั้งแต่เปิดตัวในส่วนของ Mirage ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับแล้วก็ในปีถัดมาคือ Attrage เนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยมียอดขายสะสมในประเทศนะครับประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าคันนะครับแต่ถ้ารวมส่งออกแล้วก็ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น คันครับและนี่คือเวอร์ชั่นปี สองพันสิบหก ครับวันนี้เราอยู่ที่กรุงเทพนะครับเราจะเดินทางไปที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับรายละเอียดของการเดินทางนะครับแล้วก็รายละเอียดของรถทั้งสองรุ่นจะเป็นยังไง คุณผู้ชมพร้อมแล้วใช่ไหมครับ ติดตามชมไปพร้อมกันครับ ขบวนรถ Mitsubishi Eco Car ทั้ง Mirage และ Attrage ที่ได้รับการเสริมออปชั่นเพิ่มขึ้นจากเดิมอีกเพียบออกเดินทางจากร้านอาหาร The Cavalry Club ย่านสนามเป้าในช่วงสายๆ โดยเลือกขึ้นทางด่วนเพื่อเข้าสู่ถนนมอเตอร์เวย์ก่อนจะเลี้ยวซ้ายออกทางแยกสู่ทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สี่ เพื่อเข้าสู่ตัวเมืองฉะเชิงเทราแบบสบายๆครับ คุณผู้ชมครับประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรนะครับเราก็เดินทางมาถึงวัดเล่งฮกยี่นะครับหรือว่าวัดจีนประชาสโมสรครับซึ่งเป็นวัดจีนนะครับแล้วก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านในกันครับ สำหรับวัดจีนประชาสโมสรเป็นวัดจีนที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าโดยชื่อจีนเล่งฮกยี่นั้นเล้งหรือเล่งหมายถึงมังกรฮกแปลว่าวาสนาโชคลาภและยี่หมายถึงวัดจึงมีผู้เรียกวัดนี้ว่ามังกรวาสนาหรือมังกรแห่งโชคนั่นเองครับ หลังจากไหว้พระที่วัดเล่งฮกยี่แล้วชาวคณะก็เดินทางไปรับประทานอาหารเที่ยงกันที่ร้านเรือนร่มไทรที่อยู่ในย่านตัวเมือง ก่อนจะขยับรถอีกแค่กิโลเดียวก็ถึงวัดโสธรวรารามวรวิหารหรือชื่อเดิมคือวัดหงส์ซึ่งเป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพุทธโสธรพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดฉะเชิงเทราครับ อีกหนึ่งสถานที่ที่พลาดไม่ได้นะครับนั่นคือวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับโดยมีหลวงพ่อพุทธโสธรประดิษฐานอยู่ภายในครับซึ่งที่นี่ถือว่าเป็นวัดและพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อิ่มท้องอิ่มบุญและอิ่มใจกันแล้ว เราออกเดินทางประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ไปทางอำเภอบ้านโพ โดยมีเป้าหมายอยู่ที่มินิมูล่าฟาร์ม ซึ่งเป็นฟาร์มควายนมเชิงท่องเที่ยวแห่งใหม่ล่าสุดของอำเภอบ้านโพ ก็ต้องยอมรับแหละครับว่าบรรยากาศของที่นี่ให้ความรู้สึกถึงชนบทแบบดั้งเดิม แต่ก็ประยุกต์ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนเมือง พร้อมทั้งยังได้ทำเวิร์กช็อปการทำไอศครีมนมควายและพิซซ่า ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ผมได้ลองทำผลิตภัณฑ์ระดับโลกทั้งสองสิ่งนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับกิจกรรมที่หลากหลายในมินิมูล่าฟาร์มนะครับซึ่งเป็นฟาร์มควายนมเชิงท่องเที่ยวของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านโพนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของวันนี้กับการเดินทางโดย Smart Eco Car ของ Mitsubishi ที่ลงตัวทีเดียวครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับได้เวลาแล้วเราเดินทางกลับกรุงเทพกันดีกว่าครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้เวลาของรายการ Auto Like ที วี ของเราหมดลงแล้วค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกค่ำคืนวันเสาร์ช่วงเวลาดีๆแบบนี้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ รายการของเราสามารถชมย้อนหลังได้ตามโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Auto Like ที วี YouTube นะคะ Instagram ค่ะ แล้วก็ทาง ไลน์ และที่สำคัญนะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากชมรายการออนไลน์นะคะ ก็ง่ายเลยค่ะ เพียงแค่คุณผู้ชมเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ที วี Thailand ที่สามารถดูสดๆออนไลน์ด้วยค่ะ ในสัปดาห์นี้เช่นเคยนะคะ ใครอยากร่วมสนุกและอยากได้ของรางวัลจากทางรายการ แอมมีคำถามมาถามค่ะ ง่ายมากเลยคุณผู้ชมคะ เพียงแค่คุณผู้ชมตอบมาว่า Mitsubishi Mirage ใหม่มีแรงม้าเท่าไหร่ ถ้าทราบคำตอบส่งมาเลยค่ะ สอง ช่องทางนะคะ ช่องทางแรก เอส เอ็ม เอส ของเราหมายเลข ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง สอง สี่ หก แปด ค่ะ ช่องทางที่สองนะคะ ด้วยการตอบมาทาง Inbox นะคะ เป็นแฟนเพจ Facebook Auto Like ที วี ใครตอบถูกตอบเร็วของแต่ละช่องทางนะคะ สามท่านแรกรับไปเลยค่ะ หมวกสวยๆจาก Mitsubishi ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด หก รางวัลนะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ น้องแอมก็ต้องขอฝากเรื่องราวของรายการ Auto Like ที วี แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถไว้เพียงเท่านี้ กลับมาพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับคืนนี้ฝันดีและราตรีสวัสดิ์ค่ะ